สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิง บ่วงลวดนะครับผมผมใส่หนูไว้อยู่หน้านะครับผมว่านมาหน้าแล้วก็ได้บ่วงมา สิบกว่าหลังนี่แหละครับผมผมก็เลย เอามาใส่นี่ครับผม หม่องในป่ายูคานี่ครับผม เอินเห็นคลองมันก็เลย เอาเอาบ่วงใส่ไว้ล่องเบิงนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับเช้านี้ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิง มาให้มาหน้าแล้วก็ ติดอุปกรณ์ดัก <laughs> หาอยู่หากินมานำก็เลยเอาไปใส่ไว้ในป่ายูคานี่นะครับผมบ้านนี่มีหนูอยู่แต่ว่ามันก็จะ หายากเนี่ยแหละครับผม หกคว้างก็สิเบิ่งยากมื้อนะเอากับเหล็กมาใส่ก็อ่ะพอได้ปิ้งอยู่มื้อนี้สิเป็นจังใดเนาะครับผม มื้อนี้เป็นบ่วงลวดครับผม เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งน้ำกันครับผมไปครับผม ลุยกันครับ หกหลายพี่น้อง มาถือนะ ก็จังมีแนวมาต่ำ อันนี้ ใส่ไว้อีกครับ มาถือก็ใส่ไว้นี่แหละพี่น้อง ยามนั้นก็มาเลาะเบิ่งเรื่อยๆ หลังนี้เป็นจังได นี่ก็บ่ถือครับ นี่ถ้าบ่ไม้ก็ อันนี้ไว้ <laughs> บ่พอเลยนี่ ขาวๆนี่ครับใส่ไปนี่นี่ทางมัน ไปหัน นี่ครับพี่น้องมันหกหกหลายเด้ หญ้าหลาย พี่นะ คุณนะ พ่อผมไปยังมีหนูอยู่ดอกพี่น้องไปทัวร์ นี่ผมใส่ไป นี่ครับผม คว้างไปบ่ถึก นี่ หมายกว่านั้นนี่เขาเจ้า <laughs> เจ้าก็ใส่ให้กันครับ ใส่ละ ไปทางใดต่อละ ตำคัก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  ตำโคคักโคคักบ่ นี่ก็บ่ถือครับใส่ไปนี่ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง ไปปวงได้ละ โอ้ย หลง หลงป่าแล้วพี่น้อง หลงป่าหลงทีบหลงแดนแล้ว ป่าหลงทีบหลงแดน นี่ครับผมใส่ไป นี่คว้างเป็นเห็นบ่พี่น้องปู๊ด นี่ครับผมคว้างมัน เจ้าอยู่ได้คว้าง ใส่ไปน้ำ ออกมานี่ บ่ถือครับ ห้อยไหมเขาเจ้าไหมสีแดงของเขา เจ้าใส่ไปก่อนนะ โอ้ยหลังนี่ โอ้ยมักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยยักษ์ใหญ่ มึงพี่น้อง เห็นตั้งเงาหางบักใหญ่เลย ยักษ์ใหญ่ครับตัวนี้ยักษ์ใหญ่ โอ้โหมึงครับ มองเพิ่นยองครับพี่น้องมองนี่ ยักษ์ใหญ่ครับ อืมตัวนี้ เงาหางทำอยู่สี่เลย ดูดูเก็บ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 พี่น้องยักษ์ใหญ่ ได้เจ้ายักษ์ใหญ่มาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บทถือครับ หลังนี้ก็เงียบครับ นี่มอง มองทางเพิ่นนะพี่น้องมึงมึง ลุบลุบลุบ เขาเอิ้นในทางจนลุบนะ นี่ ทางจนลุบ นี่พี่น้องเมืองทางนี่ไหม นี่ ทางนี่ ทางนี้นี่ บ่ คืนนี่ บ่เรียน สิมีหลายตัวอยู่เด้อครับ นี่ หมายเข้าเจ้าตัวนี้ มันเข้าเจ้าได้ไปแล้วมั้งนี่ ทาง ทางเรียนไปเนี่ย เขาไป เขาใส่ไว้นี่พี่น้อง เขาใส่ไว้นี่ ทางเฮาก็ดีดีเด้นี่นี่ทางเฮาใส่ ผ่านบ่ หลังนี้บ่ผ่านครับนี่ ทางกันดีเป็นดีไปเนี่ยเข้าไปพุ่น งามแฮง อืมครับผม บ่วงเขาอยู่หั่น ทางเฮากันดีใส่ได้เลย ทางสวย ต่ำนะ หลังนี้ก็บ่ผ่าน นี่นี่พี่น้อง นี่ก็ทางนี่นะ นี่มันทางแบบโอ้ ทางดีเป็นดี <laughs> นี่เสือกเข้าเจ้าใส่ บางเทื่อต้องดึงออกไปนำครับมันจะปนกัน ดีนะคนละสี เจ้าน่าจะใส่ไปโดนแล้ว ผมเขาก็มาเลาะใส่ตะกี้มันหกหลายครับ พี่ ห้อยขวดห้อยอย่างเต็มอยู่เลยครับผม เต็มอะหยะอยู่เนี่ย นี่ครับพี่น้อง เลาะเบิ้ง เบิดแล้วครับ ผลงานก็ได้ตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง ได้หนึ่งตัว ตัวสวยๆใหญ่ๆเลย นี่ครับผมมันเป็นปลายูคาแบบนี้ครับกำลังขึ้นครับหญ้าเอาหญ้าไว้เต็มเลยครับผม ได้มาหนึ่งแต้มงามๆใหญ่ๆอยู่ครับ เสานี่ใส่ทิมไว้นะครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ นี่ครับผมผลงานทิดเบิ้มครับ ครับผม ดักหนูไว้นะครับได้มาหนึ่งแต้มครับแต้มสวยๆอยู่ครับแต้มสวยๆงามๆจะนี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม จะ มาให้มาหน้าดักไว้นะครับผม <laughs> พอได้ลงน้องก็ ดักโคกน้ำโคกน้ำปลานะครับพอได้อยู่ได้กินครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ